สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูแบตอีกประเภทหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบตประเภท EFB นะครับ แบตประเภทนี้ก็จะเป็นแบตชนิดใหม่นะครับ ที่ใช้กับรถยนต์ที่มีระบบ Start Stop นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยรถยนต์รุ่นใหม่ๆจะมีระบบ Start Stop นะครับ ก็จะใช้ควบคู่กับระบบไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ จุดประสงค์ของรถยนต์ Start Stop เนี่ยก็คือต้องการ ลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็ยืดอายุของไดชาร์จ และช่วยให้ประหยัดพลังงานนะครับ หลักการของรถ Start Stop เนี่ยจะต่างจากรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ ไดชาร์จรถยนต์รุ่นเก่าๆเนี่ยทำงานตลอดนะครับ ส่วน ไดชาร์จรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีการตัดการทำงานนะครับ ขณะที่แบตเตอรี่เต็มและจะทำงานอีกครั้งหนึ่งขณะที่แบตเตอรี่อ่อนนะครับ มาดูระบบ Start Stop ในรถยนต์รุ่นพวกนี้นะครับ ก็คือว่าเวลารถหยุดนิ่งเนี่ยหรือมีการจอดรถเนี่ย ขณะติดไฟแดงเครื่องยนต์จะดับนะครับทำให้ไม่มีมลภาวะออกมานะครับ แต่ระบบแอร์ระบบไฟฟ้าในรถยนต์ก็ยังทำงานนะครับ พอรถเริ่มเคลื่อนตัวเนี่ย รับสัญญาณจากการถอนคันเร่งหรือจากการ หมุนพวงมาลัยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเริ่มติดอีกครั้งหนึ่ง ก็รถพวกนี้เนี่ย แบตเตอรี่ก็ต้องดีนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่จะทำงานบ่อยครั้งกว่าในรถยนต์รุ่นเก่าๆ ซึ่งจะมีการสตาร์ทครั้งเดียวนะครับ แล้วก็วิ่งยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้น การออกแบบแบตเตอรี่พวกนี้เนี่ยเขาต้องออกแบบให้มีโครงสร้างแผ่นที่ดีนะครับ มี แผ่นที่หนากว่าแบตเตอรี่รุ่นเก่านะครับ ทำให้การจ่ายไฟ ได้ดีกว่านะครับ ได้มากกว่าแบตเตอรี่รุ่นเก่าๆนะครับ และยังทำให้ โวลต์แบตเนี่ยค่อนข้าง stable นะครับ ก็มาดู EFB นะครับ อันนี้เป็นประเภทหนึ่งของแบตเตอรี่ ผมพามาดูยี่ห้อโซไลท์นะครับ ที่พามาดูยี่ห้อนี้ เพราะยี่ห้อนี้เป็นแบตของประเทศเกาหลีนะครับ ที่มีประสบการณ์ในการผลิตแบตประเภทนี้มาก่อนประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ของ Solite EFB ตัวนี้นะครับ ใน EFB เนี่ยในรถ Start Stop เนี่ยเราก็จะเจอกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็มากขึ้นในปีนี้นะครับ แต่เพื่อนๆบางร้านอาจจะใส่แบตธรรมดาแทนแบต EFB นะครับในรถยนต์ Start Stop ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันก็จะมีปัญหานะครับสำหรับรถที่วิ่งในเมืองบางทีแบตอยู่ดีๆเนี่ยหมดไฟไปเฉยๆที่แบตธรรมดาเนี่ยหมดไฟ เพราะว่าการชาร์จไฟกับแบตเข้าในแบตธรรมดาเนี่ยจะช้ากว่าแบตเตอรี่ EFB นะครับ EFB นอกจากแผ่นหนาแล้วยังออกแบบให้มีการชาร์จไฟกับแบตให้เต็มได้เร็วกว่าแบตธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้แบตรุ่นธรรมดาแทนแบต EFB นะครับ ก็ต้องมีการชาร์จไฟช่วยด้วยนะครับ อาจจะต้องชาร์จไฟ ให้เต็มเดือนละ1ครั้งหรือ2เดือนครั้งนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเราวิ่งในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดนะครับEFB ก็จะมีทั้งหมด7รุ่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกัน จะเป็นรุ่นธรรมดาแบตสูงเนี่ยอยู่4รุ่นนะครับ แล้วก็มีรุ่นขั้วจมอยู่3รุ่นนะครับเดี๋ยวไปดูดีเทลในแต่ละรุ่นกันเลย ก็ไปดูในรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเป็น EFB N55L หรือตามขนาดจะเป็นโค้ด B24L นะครับตัวนี้ที่เราใส่กันก็ ใส่ในพวกรถHonda Civic รุ่นใหม่ๆนะครับที่มี Start Stop นะครับ แล้วก็อยู่ในพวก Mazda 2 นะครับตัวนี้ ขนาดสเปคตามที่แจ้งเลยนะครับตัวนี้เป็นแบต ไซส์ B24L นะครับถัดไปก็คือ Q85 Q85 เราเห็นตั้งแต่ปี 2 ปีก่อนแล้วนะครับก็จะอยู่ในพวก รถ นิสสันมาร์ชนะครับที่มี Start Stop นะครับแล้วก็อยู่ในพวก Mazda 3 ที่มี Start Stop นะครับ ถัดไปเลยก็คือรุ่น EFB S95 อันนี้ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับจะเป็นไซส์กระบะลูกสั้นนะครับตัวนี้ แล้วก็รุ่นใหญ่ สำหรับทรงปกตินะครับจะเป็นรุ่น EFB T110L นะครับอันนี้เนี่ยจะใส่ในรถ Mazda CX-5 นะครับ ส่วนมาขั้วจมเนี่ยที่เห็นบ่อยๆเลยเดี๋ยวนี้รถยนต์ MG นะครับ MG ก็จะใส่เป็น EFB ตัวขั้วจมนะครับ EFB 60 หรือ L2 ตัวนี้นะครับแล้วก็ใน Honda City นะครับปี 20 ก็เอาขั้วจมมาใช้แล้วนะครับก็มีระบบ Start Stop นะครับ ถัดไปก็จะเป็นรุ่น EFB 70 นะครับ EFB 70 เนี่ยจะอยู่ใน Isuzu D-Max ปี 20 นะครับ แล้วก็พวก Honda CRV นะครับตัวนี้ก็เป็น EFB แล้วนะครับ เป็นรถ Start Stop รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ขั้วจมรุ่นใหญ่จะเป็นรุ่น EFB 80 หรือ L4 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นอยู่ใน Toyota Fortuner นะครับ รุ่นใหม่ของ Toyota Fortuner 2.8 นะครับอันนี้ใส่เป็นขั้วจมขนาด EFB 80 L4 นะครับ ก็จะเห็นว่า รถปัจจุบันหลายๆรุ่นนะครับเปลี่ยนเป็น รถที่มีระบบ Start Stop นะครับ แล้วก็มีไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องจะใช้ให้ตรงรุ่นเลยก็ต้องใช้เป็นแบตเตอรี่ EFB นะครับ EFB เป็นแบตที่มีการออกแบบที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าแบตธรรมดาถึง3เท่านะครับทำให้ต้นทุนและราคาเนี่ยสูงกว่านะครับ แต่ก็แลกกับความสะดวกสบายความประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรถที่ใช้ Start Stop ก็แนะนำเป็นแบต ประเภท EFB นะครับซึ่งจะตรงรุ่นกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหาไม่ได้เนี่ยใช้แบตธรรมดาแทนแต่เพื่อนๆก็ต้องมีการชาร์จไฟทุกๆ1หรือ2เดือนครั้งนะครับให้แบตเต็มนะครับไม่นั้นแบตของท่านเนี่ยใช้ไปอาจจะหมดไฟนะครับ เพราะว่าการชาร์จไฟของแบตธรรมดาจะช้ากว่าแบต EFB นะครับอันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆไว้ในคลิปนี้นะครับSolite EFB นะครับมีทั้งหมด7รุ่นนะครับสวัสดีครับ